Liverpool สนใจดึงควิซ่า คารัสเคเลีย ปีกจอมเทคนิคของนาโปลี ทีมชาติจอร์เจีย วัย ยี่สิบสาม ปี กำลังถูกจับตามองถึงโอกาสการย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ และ Liverpool เป็นหนึ่งในทีมที่สนใจ ตามรายงานจากเดวิดออนสตีนและพอล จอยซ์ แต่ทางด้านนักข่าวอย่างโรมาโน่นะครับ ยกให้ปารีสทีมดังจากฝรั่งเศสเป็นเต็งหนึ่ง มีโอกาสดีกว่าที่จะคว้าตัวควิซ่าไปร่วมทีม แต่ถ้า Liverpool ซื้อก็น่าจะเป็นเคสพิเศษนะครับ นั่นก็คือชื่นชอบนักเตะคนนี้มากเลยนะครับ แม้ว่าปีกซ้ายของ Liverpool แทบจะเหยียบกัน แต่ Liverpool มองว่าดีลนี้เป็นดีลโอกาส และชื่นชอบนักเตะมาก มารอดูกันนะครับว่าจะพัฒนาไปถึงจุดซื้อขายกันหรือไม่ ควิซ่าจะย้ายทีมหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับทุกคน แต่ถ้าถามผมว่าทีมไหนเดินเกมแล้วจะได้เปรียบ ก็น่าจะเป็น Liverpool เรานะครับ เพราะมีทั้งเพื่อนร่วมชาติจอร์จี้มามาดัชชีนะครับ ผู้รักษาประตูที่ Liverpool เราซื้อไว้กับบาเลนเซีย นั่นก็คือเป็นเพื่อนร่วมชาติของเขานะครับ สำหรับค่าตัวควิซ่าประเมินเบื้องต้นอยู่ที่ แปดสิบ ล้านยูโร หรือ หกสิบหก ล้านปอนด์ ว่าแล้ว Liverpool เรามีตังซื้อนักเตะหรือเปล่านะครับ และก็มีความสนใจจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับ คือปีกซ้าย Liverpool ก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้จะซื้อมาทำไมนะครับ และถ้าจะซื้อจริงๆทำไมไม่ซื้อกลางรับ และก็ทำไมไม่ซื้อกองหลังที่กำลังขาดแคลนอยู่ตอนนี้นะครับ จะไปซื้อทำไมปีกซ้ายที่มันเยอะแยะอยู่ตอนนี้ ยังไงก็มารอดูกันนะครับทุกคน ติดตามข่าวกันทุกวันนะครับ เพราะว่าข่าวสารก็อัปเดตตลอดเวลานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ แฟนๆ Liverpool ทุกท่าน ขอบคุณมากครับ